ถ้าเราย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม คงมีการพูดถึงละครเรื่องหนึ่งกันอย่างหนาหูที่ทำให้ผู้รับชมเนี่ยถึงกับอินและก็มีอารมณ์ร่วมตามไปด้วย ละครเรื่องนั้นคือเจ้ากรรมนายเวรครับ ซึ่งละครเรื่องนี้เนี่ยมันมีพิธีกรรมหนึ่งที่น่าสนใจและสยดสยองมากๆเลย นั่นก็คือการฝังคนทั้งเป็นไว้ใต้เสาหลักเมืองครับ และก็มีคนส่วนมากเลยครับที่ตั้งคำถามว่าแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นจากในละครเนี่ยมันคือเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นหรือเปล่า เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเราไปติดตามใน อี พี นี้กันเลยครับ เดิมประเพณีไทยแต่โบราณของเรานะครับ เมื่อมีการสร้างเมืองใหม่ สิ่งที่ต้องทำประการแรกก็คือ การหาฤกษ์ยามอันดีสำหรับการฝังเสาหลักเมืองครับ หลังจากนั้นก็จะดำเนินการสร้างบ้านเมืองกันต่อไป ประเพณีการตั้งเสาหลักเมืองนั้นเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากประเพณีของศาสนาพราหมณ์ครับ และเริ่มเผยแพร่เข้ามาสู่สยามในยุคสมัยของสุโขทัย และเจริญรุ่งเรืองสืบต่อมาถึงสมัยกรุงศรีอยุธยาครับ ซึ่งถูกบันทึกไว้ตามตำนานอินจันมั่นคงนั่นเองโดยเรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ พิธีสร้างพระนครหรือสร้างบ้านสร้างเมืองเนี่ยในพิธีนั้นเนี่ยจะมีการฝังเสาหลักเมืองและเสามหาปราสาทครับ โดยจะต้องเอาคนที่มีชีวิตเนี่ยไปฝังลงในหลุมทั้งเป็น เพื่อให้ผู้คนเหล่านั้นเนี่ยเป็นผู้เฝ้ามหาปราสาทบ้านเมือง ป้องกันอริราชศัตรู เพื่อไม่ให้มีโรคภัยเกิดแก่เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ผู้ปกครองนครบ้านเมืองนั้นๆครับซึ่งพิธีกรรมดังกล่าวที่ผมกล่าวมาเนี่ยนะครับจำเป็นต้องเอาคนที่มีชื่ออินจันมั่นคงฝังลงในหลุมจะถือว่าศักดิ์สิทธิ์ครับ เมื่อถึงเวลาทหารจะเรียกชื่ออินจันมั่นคงตามบ้านเรือน และหากใครโชคร้ายขานรับขึ้นมาจะถูกนำตัวไปเลี้ยงดูอย่างดีครับ เลี้ยงให้อิ่มหนำสำราญเลย โดยไม่บอกอนาคตล่วงหน้าครับว่าพวกเขาจะต้องเจอกับอะไร ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นกุศโลบายมาจนถึงปัจจุบันเลยนะครับ ก็คือการที่พ่อแม่จะสอนเราเสมอว่าเวลากลางค่ำกลางคืนเนี่ยถ้าใครเรียกชื่อห้ามขานรับเด็ดขาด เพราะนั่นอาจจะเป็นพูดผีปีศาจที่จะมาเอาชีวิตลูกหลานตัวเองไปนั่นเอง แต่ในความเป็นจริงมันคือเมื่อสมัยเมื่อก่อนนะครับจะมีการออกตามหาคนที่มีชื่ออินจันมั่นคง เพื่อนำไปฝังหลุมทั้งเป็นต่างหากครับ พ่อแม่จึงสร้างกุศโลบายเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อให้ลูกหลานเกรงกลัวแล้วก็ไม่ทำเช่นนั้นนั่นเอง ทีนี้เรามาดูกันครับว่าเขาจะเลือกคนลักษณะแบบไหนที่จะเอาไปลงหลุมกันในพิธีกรรมนี้นะครับจะต้องเลือกคนให้ได้ลักษณะตามที่โหรพราหมณ์กำหนดไว้ครับ ต้องไม่ใช่นักโทษประหารและจะต้องเป็นคนที่อยู่ในวัยต่างกันครับ ซึ่งก็มีตั้งแต่คนมีอายุไปจนถึงขั้นเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายเลยครับ ทุกคนจะต้องมีฐานะที่ดีเป็นที่ยกย่องในกลุ่มชนครับ และต้องเกิดตามที่โหรกำหนดด้วย ถ้าเป็นชายเนี่ยต้องไม่มีรอยสักครับ เช่นกันผู้หญิงจะต้องไม่เจาะหู เมื่อคนที่ถูกเลือกเหล่านี้นะครับสั่งเสียล่ำลาญาติพี่น้องเสร็จแล้วก็จะถูกนำตัวไปลงหลุมครับแล้วก็ญาติพี่น้องเนี่ยก็จะได้รับพระราชทานรางวัลอย่างมากมายเลย ซึ่งผมว่าตรงนี้ก็ไม่มีญาติพี่น้องคนไหนเต็มใจจะรับของหรอกใช่ไหมล่ะครับแต่แหล่งที่มาบางที่นะครับเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้บังคับขู่เข็นคนพวกนี้มาครับคือคนพวกนี้เนี่ยจะเลือกมาตามความสมัครใจครับโดยไม่มีการบังคับใดๆเลยเพราะคนเหล่านั้นเนี่ยถือว่าตนจะได้ทำเพื่อชาติได้รักษาบ้านเมืองให้อยู่รอดปลอดภัยครับ ทีนี้เราลองมาดูพิธีกรรมนี้นะครับว่ามันมีการดำเนินพิธีอย่างไงบ้างพอถึงวันในพิธีนะครับพวกเขาจะแห่แหนคนที่ชื่ออินจันมั่นคงเนี่ยไปลงที่หลุมครับและทำการสั่งเสียกับพวกเขาว่าให้คอยเฝ้ารักษาประตูเมืองและพระราชวังไว้และให้แจ้งด้วยเวลามีภัยมาถึงนะครับจะได้รับรู้แก่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินจะได้แก้ไขปัญหาได้ทันนั่นเองครับ และเมื่อมาถึงวันที่กำหนดปิดชีพพวกเขาเหล่านี้นะครับก็จะนำคนที่ชื่ออินจันมั่นคงเนี่ยแห่ไปรอบเมืองเลยครับแล้วก็จะมีชาวบ้านเนี่ยมาชุมนุมกันเพื่อมาดูพวกเขาเหล่านี้ครับจากนั้นเนี่ยเขาก็จะตัดเชือกปล่อยให้เสาซุงเนี่ยหล่นมาทับบนศีรษะผู้เคราะห์ร้ายที่ตกเป็นเหยื่อเหล่านั้นครับจนทำให้ร่างของพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยบี้แบนอยู่ในหลุมเสาหลักเมืองนั่นเอง ที่ทำเช่นนี้นะครับก็เพราะว่าคนไทยโบราณเนี่ยเขาเชื่อว่าผู้เคราะห์ร้ายเหล่านี้นะครับจะกลายสภาพเป็นอารักษ์หรือจำพวกที่เรียกว่าผีราษฎรนั่นเองซึ่งมันไม่หยุดแค่นี้สิครับเพราะว่าตามบ้านเรือนของเจ้าขุนมูลนายเนี่ยรวมถึงคนสามัญธรรมดานะครับก็ยังกระทำพิธีนี้แก่ทาสของตนด้วยนะครับก็คือจับทาสตัวเองนะครับลงไปในหลุมเวลาจะฝังเสาเอกของบ้านเพื่อใช้ให้เป็นผีเฝ้าขุมทรัพย์ของตนเองที่ตนเองซ่อนไว้นั่นเองครับ ที่ผมพูดมาข้างต้นเนี่ยนะครับมันอาจจะดูลอยๆไม่มีหลักฐานอะไรมารับรองเลยใช่ไหมล่ะครับก็เพราะว่ามันเป็นการเล่าแบบปากต่อปากครับแต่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 ว่าความจริงแล้วเนี่ยมันก็พอมีหลักฐานบันทึกอยู่เหมือนกันครับแต่อาจจะดูเกินจริงไปหน่อยนะครับซึ่งมันถูกบันทึกอยู่ในบันทึกของวันวริศครับซึ่งเขาเนี่ยเป็นชาวฮอลันดาที่เดินทางเข้ามาพำนักอยู่ในกรุงศรีอยุธยาครับเขาเนี่ยเข้ามาในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองครับกล่าวไว้ในบันทึกของเขาตอนหนึ่งว่าที่กรุงศรีอยุธยามีพิธีก่อนสร้างประตูเมืองที่น่าสะพรึงกลัวเรื่องหนึ่งคือการโยนผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ลงไปในหลุมแล้วตอกเสาลงไปให้ตายทั้งเป็นโดยหวังว่าผู้หญิงคนนั้นจะกลายเป็นผีรักษาเฝ้าประตูเมือง ซึ่งในจดหมายเหตุของวันวริศนะครับเขาบันทึกไว้ตอนหนึ่งว่า พระเจ้าแผ่นดินองค์ปัจจุบันทรงเปลี่ยนประตูทั้งหมดประตูเหล่านี้ถือเป็นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ในประเทศสยามพระเจ้าแผ่นดินทรงสั่งให้โยนหญิงมีครรภ์สองคนลงใต้เสาแต่ละเสาและจำเป็นต้องใช้หญิงมีครรภ์จำนวนหกสิบแปดคนสำหรับประตูสิบเจ็ดประตูนี้ อย่างไรก็ตามนะครับวันวริศยังเล่าต่อว่าหลังจากได้นำผู้หญิงที่มีครรภ์ทั้งหมดเพื่อมาเตรียมทำพิธีพร้อมแล้วเนี่ยจู่ๆก็มีหญิงจำนวนห้าคนคลอดบุตรเสียก่อนครับทำให้เกิดความน่าสังเวชขึ้นในพระบรมมหาราชวังออกยาจักกีจึงกราบทูลขอให้ปล่อยผู้หญิงเหล่านั้นไปและคงเหลือตัวแทนเพียงสี่คนเท่านั้นที่ถูกโยนลงหลุมไปแทน ซึ่งวันวริศยังเล่าต่อไปอีกว่าไม่เพียงแต่ประตูวังเท่านั้นครับการสร้างที่ประทับในพระบรมมหาราชวังก็ทำพิธีนี้เช่นเดียวกันดังบันทึกตอนหนึ่งว่าถ้าสร้างพระราชวังหอสูงหรือที่ประทับใต้เสาแต่ละต้นเนี่ยก็จะต้องโยนหญิงที่มีครรภ์ลงไปหนึ่งคนหญิงผู้ตายในเวลาใกล้คลอดยิ่งดีครับซึ่งเชื่อว่าผู้หญิงเหล่านี้เมื่อตายแล้วจะกลับกลายเป็นผีปีศาจที่ดุร้ายไม่เพียงคอยปกป้องเสาซึ่งตนเองถูกโยนลงมาข้างใต้ครับแต่ยังช่วยรักษาบ้านเมืองให้พ้นภัยและพ้นจากโรคร้ายต่างๆอีกด้วย แม้ว่าในจดหมายเหตุวันวริศจะย้ำว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะครับแต่เรื่องนี้ก็ยังไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัดนะครับและก็เป็นธรรมดาครับหลังจากเรื่องนี้เริ่มตกเป็นประเด็นทำให้มีการค้านกันว่าเรื่องที่เล่ากันมานั้นเนี่ยไม่เป็นความจริงครับมันไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นเลยความเชื่อเรื่องการฝังคนทั้งเป็นเนี้ยเข้าใจว่าเป็นการบอกเล่าสืบต่อกันมาซึ่งเป็นการเชื่อแบบชาวบ้านเท่านั้นครับโดยที่ไม่มีหลักฐานใดๆยืนยันเลย แต่ก็นั่นแหละครับเมื่อผมลองไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเรื่องการฝังคนในเสาหลักเมืองเนี่ยมันกลับพบหลักฐานอยู่อันนึงนะครับซึ่งมันเป็นการฝังเสาหลักเมืองของเมืองถลางนะครับมันปรากฏอยู่ในหนังสือประวัติจังหวัดภูเก็ตฉบับฉลอง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ครับหนังสือเล่มนี้ได้กล่าวถึงการฝังเสาหลักเมืองเอาไว้ตอนหนึ่งว่า เมื่อท้าวเทพกษัตรีและท้าวศรีสุนทรได้ถึงแก่อสัญกรรมแล้วนะครับพญาถลางหรือชื่อเดิมของแกเนี่ยคือทองภูนะครับก็ได้ขึ้นเป็นเจ้าเมืองถลางครับได้จัดหาสถานที่เพื่อสร้างเมืองใหม่ขึ้นนะครับที่ตำบลเทพกษัตรีอำเภอถลางในปัจจุบันนี้นั่นเองเมื่อจัดหาสถานที่ได้แล้วนะครับจึงได้ประกอบพิธีกรรมขึ้นเพื่อฝังเสาหลักเมืองโดยนิมนต์พระภิกษุสงฆ์จำนวนสามสิบสองรูปเพื่อเจริญพุทธมนต์อยู่เจ็ดวันเจ็ดคืนครับแล้วจึงให้นายอำเภอเนี่ยเป่าประกาศร้องหาตัวคนที่จะเป็นแม่หลักเมืองครับซึ่งผู้ที่จะเป็นแม่หลักเมืองได้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่เรียกกันว่ามีสี่หูสี่ตานั่นเองก็คือหญิงที่กำลังตั้งครรภ์นั่นเองครับการเป่าร้องหาตัวแม่หลักเมืองนี้นะครับจะเป่าประกาศร้องไปเรื่อยๆไปตลอดในทุกหมู่บ้านเลยนะครับโดยเขาจะประกาศว่าโอ้เจ้ามั่นโอ้เจ้าคงไปอยู่ที่ไหนมาจงไปประจำที่ของเจ้าเถิด และในที่สุดนะครับจึงได้ไปพบกับนางนาคซึ่งท้องแก่ประมาณแปดเดือนแล้วนางนาคเนี่ยได้ขานตอบกลับกับผู้เป่าประกาศเนี่ยจำนวนสามครั้งครับแล้วก็เดินตามผู้ประกาศไปในขณะนั้นน่ะเป็นเวลาพบค่ำพอดีครับเมื่อไปถึงหลุมฝังศพที่จะฝังเสาหลักเมืองเนี่ยนางนาคก็กระโดดลงไปในหลุมนั้นทันทีเลยฝาหลุมก็เลื่อนปิดนะครับจากนั้นเจ้าพนักงานก็กบหลุมฝังเสาหลักเมืองเป็นอันเสร็จพิธีการฝังเสาหลักเมืองครับซึ่งตำนานการฝังเสาหลักเมืองของภูเก็ตเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีปรากฏอยู่ในพระราชพงศาวดารใดๆเลยนะครับซึ่งผมคิดว่าคนเขียนเนี่ยน่าจะเขียนขึ้นตามที่เคยฟังเขาเล่าต่อกันมานั่นเองครับ ซึ่งผมว่าบางทีนะครับอาจจะเป็นเรื่องนี้ที่ผมเล่าเมื่อข้างต้นเนี่ยก็เป็นได้นะครับที่คนเขาเอาไปโจทย์ขานเล่าลือกันแล้วก็หลงผิดคิดไปว่าการฝังเสาหลักเมืองหรือประตูเมืองนั้นต้องฝังคนท้องทั้งเป็นลงไปหรือคนที่มีชื่อว่าอินจันมั่นคงลงไปนะครับจนพวกฝรั่งเนี่ยฟังไม่ได้ศัพท์ครับจึงเอาไปเขียนอธิบายกันยืดยาวเลยและที่น่าอัศจรรย์ใจก็คือหนังสือประวัติจังหวัดภูเก็ตเล่มดังกล่าวเนี่ยนะครับได้ตีพิมพ์เรื่องตอนนี้ออกไปได้อย่างไรซึ่งคนอ่านที่ไม่ได้คิดตามเนี่ยก็จะจำเรื่องผิดๆแล้วก็ตีความผิดๆไปนั่นเองนะครับ ซึ่งเรื่องพิธีกรรมการฝังเสาหลักเมืองนะครับจริงๆมันมีปรากฏในพระราชพงศาวดารด้วยนะครับแต่ว่ามันไม่ได้มีการฝังอินจันมั่นคงหรือว่าผู้หญิงท้องแก่ลงไปในนั้นนะครับซึ่งตามตำราพระราชพิธีฝังหลุมพระนครซึ่งเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตำราพระราชพิธีนครฐานนะครับซึ่งฉบับโบราณเนี่ยมันก็มีอยู่หลายฉบับครับซึ่งได้กล่าวถึงพิธีนี้ตั้งแต่ต้นจนสุดท้ายไว้อย่างละเอียดเลยครับและไม่มีตอนใดเลยที่กล่าวถึงคนที่ชื่ออินจันมั่นคงหรือหญิงที่มีครรภ์นะครับมีแต่กล่าวไว้ว่าให้เอาดินจากทิศทั้งสี่มาปั้นเท่าผลมะตูมสมมุติว่าเป็นธาตุดินน้ำลมไฟแล้วก็ให้คนมาถือก้อนดินคนละก้อนครับไปยืนตรงปากหลุมทั้งสี่ทิศเมื่อตอนเริ่มพิธีนะครับก็จะมีโหรผู้ใหญ่ถามถึงก้อนดินแต่ละก้อนนั้นว่ามีคุณประการใดผู้ที่ถือก้อนดินก็ตอบออกไปตามลำดับคือ ธาตุดินคือมีพระคุณจะทรงไว้ซึ่งอายุพระนครให้บริบูรณ์ด้วยคามนิคมเป็นที่ประชุมประชาชนพลพาหนะตั้งแต่ปฐมตราบเท่าอวสาน คนถือธาตุน้ำตอบว่ามีพระคุณให้สมเด็จบรมกษัตริย์และเสนาอามาตย์ราษฎรทั้งหลายเจริญด้วยอายุวันนะสุขภระสิริสวัสดิ์มงคลทั้งปวง คนที่ถือธาตุไฟตอบว่ามีพระคุณให้โยธาทหารทั้งปวงแก้วกล้ามีตบะเดชะแก่หมู่ข้าศึก ส่วนคนที่ถือธาตุลมตอบว่ามีพระคุณจะให้เจริญสมบัติธนธัญญาหารกสิกรรมวานิชยกรรมต่างๆเมื่อกล่าวตอบครบแล้วนะครับก็จะโยนทิ้งก้อนดินนั้นลงในหลุมแล้วเชิญแผ่นศิลายันลงในหลุมครับและหลังจากนั้นเชิญหลักตั้งบนแผ่นศิลานั้นอัญเชิญเทวดาเข้ามาประจำรักษาหลักพระนคร พิธีสำคัญก็มีเพียงเท่านี้ครับไม่มีการฝังคนทั้งเป็นแต่อย่างใดเลยสำหรับพิธีกรรมการฝังคนไว้ใต้เสาหลักเมืองนะครับผมก็เอามาให้ผู้ฟังได้ติดตามเพียงเท่านี้นะครับซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นจริงในสมัยโบราณก็ได้หรืออาจจะไม่เคยเกิดขึ้นเลยก็ได้นะครับสำหรับผู้ฟังท่านใดนะครับที่มีข้อมูลดีๆหรือว่ามีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับสามารถเสนอแนะติชมหรือเพิ่มเติมข้อมูลได้เลยนะครับทางช่องเรายินดีนะครับที่จะได้มีข้อมูลที่หลากหลายมากขึ้นจากความคิดของหลายๆท่านด้วยหาก อี พี นี้ข้อมูลขาดตกบกพร่องประการใดนะครับขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ Choice of History ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ